หะดีษนี้บอกเอ่อพูดถึงเรื่องอะไรเป็นหลัก หะดีษนี้พูดถึงเรื่องกอฎอกอดัรก็คือเราแต่ละคนเนี่ยจะมีลิขิตที่อัลเลาะห์ทรงกำหนดเอาไว้ แต่นั่นอันนี้ต้องต้องที่ต้องเข้าใจคือแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราถูกลิขิตหมายถึงว่าเราถูกกำหนดถูกบังคับว่าจะเป็นชาวสวรรค์หรือชาวนรกไม่ใช่ แต่อัลเลาะห์ทรงบันทึกไว้แล้วตามความรู้ของพระองค์ที่พระองค์ทรงรอบรู้ทุกอย่าง ว่าจะมีบางคนเนี่ยเขาจะทำความดีต่างๆมามากมายมาตลอดชีวิต แต่ว่าอัลเลาะห์ทรงรู้ว่าสุดท้ายเนี่ยตอนตอนท้ายของชีวิตของเขาเนี่ย เขาจะเปลี่ยนไปทำการงานของชาวนรกคือไปทำความชั่วไปทำการละเมิดฝ่าฝืนสุดท้ายฉะนั้นสุดท้ายเขาก็เลยตกนรกไปทำไมเพราะการงานสุดท้ายที่เขาทำที่เขาเปลี่ยนจากการงานของชาวสวรรค์เนี่ยไปทำการงานของชาวนรกแทน อัลลอฮ์รู้อัลลอฮ์ทรงจารึกอย่างนั้นและมันก็เกิดขึ้นจริงตามนั้น คือมันเกิดขึ้นจริงตามความรอบรู้ของอัลลอฮ์ตามการบันทึกของอัลลอฮ์แต่การเลือกเนี่ยคือการเลือกของเราเอง เราเป็นคนเลือกเองว่าจะทำความดีหรือทำความชั่วทำการงานของชาวสวรรค์หรือชาวนรก แล้วก็ในทางกลับกันก็เช่นเดียวกันจะมีบางคนเนี่ยที่ทำความดีที่ทำความชั่วมาตลอดชีวิตเลย คนก็ด่าทอคนก็ประณามคนก็มองในแง่ร้ายต่างๆแล้วก็อาจจะมีบางคนที่มองว่าคนนี้เป็นชาวนรกแน่ๆแต่ในบันทึกของอัลลอฮ์ในตักดีรของอัลลอฮ์นี่ปรากฏว่าอัลลอฮ์ทรงรู้ใช่ไหมครับแล้วอัลลอฮ์ทรงบันทึกไว้แล้วคนนี้เนี่ยในในบั้นปลายของชีวิตเนี่ยเขาจะเตาบัตตัวเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเขาก็จะหันมาทำการงานของชาวสวรรค์ แล้วคนนี้เขาก็เลือกอย่างนั้นจริงเขาก็ไปปฏิบัติการงานของชาวสวรรค์ใช่ไหมครับเตาบัตตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองทำความดีเขาจึงได้เข้าสวรรค์ คือเขาเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเขาเลือกที่จะทำความดีเขาจึงได้เข้าสู่สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมันก็เกิดขึ้นตามที่พระองค์ได้ทรงรอบรู้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว และมันก็เกิดขึ้นตามที่พระองค์ได้ทรงบันทึกเอาไว้ในเล่าฮุลมาฟูซในบันทึกของพระองค์นะครับ ฉะนั้นมันไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้ว่า ตักดีรหรือว่าบั้นปลายของเราของแต่ละคนนี่จะเป็นยังไงบ้าง ฉะนั้นจึงไม่อนุญาตให้เราไปตัดสินคนอื่นว่าจะเป็นชาวนรกหรือชาวสวรรค์ เราสามารถตักเตือนได้เราสามารถบอกได้ว่าเขาทำความผิดเขาทำสิ่งที่ไม่ดีเขาทำสิ่งที่ฝ่าฝืนอันนี้บอกได้เป็นการตักเตือนเป็นการนาซีฮัตได้แต่จะไปตัดสินว่าคนนี้คนชั่วคนนี้เนี่ยตกนรกแน่ๆไม่ได้ จะไปบอกว่าคนนี้เนี่ยเข้าสวรรค์แน่ๆก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน นั่นเป็นสิทธิของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและไม่มีใครรู้นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ